มาแล้ว
ไปตอแหลกันค่ะ
เธอวันนี้ ให้เธอฟัง หวังว่าไม่ช้าเกินไป
พร้อมแล้วผู้ร้ายหายไปไหนวะ ผู้ร้ายหายไปไหนอะมาแล้ว จะยิงต่อผู้ร้ายเตรียมโอ๊ย
ตำราของไทยเขาบอกกระเทยปากเบี้ยวนี่คบไม่ได้นี่สัตว์เจอที่ไหนต้องเตะปาก
ทำอะไรอ่ะ จริงนะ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 เท่เลย อีเปียว
ชีวิตแบบใด ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสตรี
เลยไหมคะ
อร่อยเสียงอะไรอย่างเสียงระเบิด
ตายแน่
เรื่องราวดีๆเวอร์
ปวดตด ขออนุญาตตดทุกคนฟังค่ะ เลิศ
อีมีมาคนเดียวเอาอีมีมาคนเดียวไม่มีการลุมกูไม่มีใครทั้งนั้นก็ใครอยากมาลุมกูเอาอีมีคนเดียว ไม่ต้องพูดไม่มีใคร
โอ๊ย
นางเอกวิภาวดี สู้ต่อคนร้ายไม่ไหวแล้ว
เห็นนิ้วเหี้ยๆอย่างเงี้ยแต่พอลำไม่ได้เรียนด้วยลำสวย
ตอแหลกันดาน
ไปเกี่ยวอะไรกู
เล่นแหวนเพชรให้ดูหน่อยลูกแฟนคลับอยากดูแหวนเพชร นับหนึ่งสองสาม
ไม่เล่นค่ะ
มึงนี่โง่หรือว่ามึงควายจริงๆ
Nice assist.